เทสปลาบอกกันดีกว่า
ถ้าเป็นสีเกล็ดเนี่ยผมว่าจะ
สีเกล็ดใช่ไหมครับมันจะเป็นสีใสแล้วก็ใส่เกล็ดใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่เขียวเขียวเกล็ด กับ ใสเกล็ดอะตามบ่อปลามี
เฮ้ยโอ้โห
เห็นเขาบอกว่าชอบใส
โดนอะไรวะ
เกล็ดกัน
ครับ
เขาบอกว่ากินดีกินปลาไอ้ปลาเคี่ยวมันกินดีเขาว่า
ใช่ปลาเขี้ยวอะตามบ่อกุ้งอะไรเงี้ย
สีใสแล้วใส่เกล็ด
ครับ
โดนแล้วตัวแรก
เหมือนพวกสีลูกกุ้งอะสีกุ้ง
<laughs> หมายแรก
ปลาอะไรอะ
โดนเลยปลาช่อนเลย
ลิ้น
ปลาช่อน
ปลาช่อน
โอ้โหไม้เดียวครับ <laughs> ก็ดี
โอ้โห
ปล่อยไปเลยครับ
ตัวนี้ผอมอ่ะ
ไม้แรก
โอ้โหไม้แรกโดนเลยครับเป็นกระดี่จัดเต็มนะครับ
ไม้แรกและไม้สุดท้ายบอก
บ้า
เดี๋ยวขอรวมปลาไว้ก่อนนะ
เนี่ยครับ โดนเลยกระดี่จัดเต็มนะครับ
เฮ้ยอุ้มเป็นเหรอ
สุดยอดมากครับ
อยู่ในสูตรเลย
เดี๋ยวรวมปลาไว้ก่อนฮะ
มัน